สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามอาดลพี่น้องอาดลถึก1551ตรงๆพี่น้องงวดนี้ให้มาแล้วพี่น้องเลข2ตัวเลข3ตัวห้างเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่ดลเพิ่นได้เลขตัวใดเพิ่นเลยค่ะอ๋อ70 ล้าน
ซื้อที่นั่น 70 ล้าน
เจ้าเพิ่ นบอกเลขไปในๆเนาะจ้ะ
เอ้ยเพิ่นว่าบ่ลืม70เออบ่ลืม7เด้ออย่าลืม7เด้ออยู่ซั่นล่ะพากันเว้ามักกะทายกเพิ่นออกมาเว้าแต่ว่าปู่เพิ่นกำลังฉันข้าว
จ้ะ อืม
เพิ่นไปหาปู่ศิลามาพี่น้อง
ไปหาปู่ศิลาอีกเด้
โอ้นี่บ่ถือกน้ำ15 นี่บ่
แม่น แม่นแม่นถึงน้ำหนึ่งหา
ปาด
พ่อได้ค่าหมูกระทะ
เห็นบ่ FC
บ่ได้ค่าหมูกระทะบ่
แม่นได้ค่าหมูกระทะ จะบอกพี่น้องก็บอก70กับ72งวดว่าหั่นน่ะ
เสียดายเนาะ
915ออก51
ออกหาหนึ่ง
ไปหาปู่แต่มื้อใด
ไปหาปู่ศิลาวังวันที่20
ไปหาโดนอยู่ตอนนี้เลขมาออกวันที่1ตั้งหลายมื้อเนาะ
แม่น แม่นไปก็คือบ่ได้ไปอย่างอื่นเลยแบบว่าได้
ตั้งใจไป
แม่โดนบ่ถึก
อันนั้นตั้งใจไปแล้ว
เลยแม่นบ่
5115 พี่น้องเอ้ย
ก็ได้ เออ
เพิ่นได้หมูเพิ่นว่าเพิ่นได้หมูกระทะเพิ่นว่า
หนูบ่เห็นอาเด้
เออ มาแม่นบ่ อ่ะรับปริญญาลูกแหมก็เลยก่อนสิไปรับปริญญาเลยพากันไปอันนี้ล่ะ
อ๋อ
เลยไปไหว้เพิ่น
ไหว้เพิ่น
เออน้องเพิ่นน้องนุ่งเขาเจ้ามาจากกรุงเทพ ก็เลยพากันไป บัดนี้ลูกสาวหลาไหว้พระอยู่ปู่เพิ่นเทศน์อยู่นั่นลูกสาวหลาเพิ่นแล่นไปบูชานี่ล่ะบูชาเงินที่เป็นลูกเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาคุยเรื่องว่าซื้อที่สร้างเจดีย์
จ้า
ซื้อที่สร้างเจดีย์ของปู่นี่เพิ่นเลยว่ายายนั่นน่ะเพิ่นสิขาย10ไร่น่ะเพิ่นขาย เพิ่นซื้อรอบบริเวณไร่ละล้านแต่ว่ายายนี่เพิ่นเลยว่าเพิ่นขาย70 ล้าน10ไร่7ไร่ละ7 ล้าน
อืมมันเลยออก 700โอ้ยเนาะ
ไร่ละ7 ล้าน เว้าอยู่ซั่นล่ะ ไร่ละ7 ล้าน
อืมรายได้7ล้านแป้งมันออก 7
บาทนี่ 10 ไร่มันเป็นเท่าใดแล้ววะ10ไร่เป็น70 ล้านอยู่ซั่นล่ะเพิ่นก็เว้าแม่มักกะทายกเพิ่นก็เว้าเว้าเว้าให้
อืม
บอกเลขคักเนาะ
ฟังเนาะแม่นบัดนี้ก็เลยพากัน
มาตรงๆเลยแต่เนาะ700บ่ได้แต่1551บ่
15ได้ความหมายซื้อ70อยู่นี่เขาบ่ซื้อขาย
ซื้อบัดนี้
อืม
70 เขาขึ้น
คือบ่ได้ซื้อ700เลย
บ่700บ่ได้ซื้อเออ
ป๊าดปู่คือให้คักแท้
ได้พากันเว้าเออได้พากันนั่นว่าโอ้ยเพิ่นก็บอกคักบอกแน่บอกเทิงสองตัว พากันเว้ากัน
บอกทั้งสองโตบอกทั้งสามโตเนาะ
เทิงสามตัวพุ่นน่ะเนาะ
ป๊าดให้ทั้งสามตัวสองตัว
แม่นไปทำบุญนำเพิ่นน่ะไปบูชาอั่น ไปบูชาผ้ายันต์ นำเพิ่นอันเงินนี่ลูกสาวหล่าอีนางน้อยมันไป
จ้า
จักลักไปตอนใดพ่อกับแม่นั่งฟังพระเทศน์อยู่เพิ่นเว้าอยู่ลูกแล้วลักไปบูชามาก็เลยเอามาให้
จ้า จ้า
แม่แม่นี่เด้อว่าซั่นอีหล่าไปบูชามาว่าซั่นแม่ก็เบิ่งแต่มื้อนั้นให้ลูกหมดเลยเด้ แล้วก็
อืม
ลอตเตอรี่ก็915
อืม
ฮอดบ่ได้โตกลับฮอดบ่ได้ 51เก้าอันลอตเตอรี่
อ๋อ ไปซื้อเอกชนเอาบ่51
แม่นเอกชนก็ซื้อใต้รัฐบาลก็ซื้อซื้อรัฐบาลนั้น 915แล้วล่ะเลขท้ายนั่น
อืม
สามตัวเลยเนาะ
ถ้าเขาว่าปู่ศิลาเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่าง บ่ได้แต่ล่างบนบ่เอา
ลูกศิษย์เพิ่นล่ะมาเว้า
70ล้าน
ประกาศเว้าให้อยู่หั้นเพราะว่าปู่เพิ่นฉันข้าวเพิ่นก็เว้าเรื่องปู่เพิ่นเว้าให้ฟังนี่ล่ะว่าปู่ไปปู่ก็บอกไปต่อไปต่อเพิ่นเด้อจั่งซั้นซี้เลาเลยต่อมาเลาต่อมาเลาได้27ล้านเดะงวดหน้าว่าสิซื้อ27เดะนี่
อืม อ
เออื
ม
ต่อมาได้น่ะเออ
งวดนี้แล้วสิซื้อ27
แม่น
งวดว่าหันว่า7ล้านมันเลยออก 700งวดนี้
ต่อมา แม่นเออว่าหั้น ยายเฒ่าเพิ่นลดลงให้
งวดนี้ได้สอง
727 27ล้าน
ได้27ล้านมันสิว่ามัน72270บ่
เนาะซ้ำนั้นเนาะ
เออแม่น
ว่ามัน 270 บ่
ซื้อในสามตัวนั่นแหละตัดไปในสามตัวเลยจ้ะ 2770
แม่น เออ เพิ่นบาดนี้เพิ่นความหมายว่า70ล้านนี่เพิ่น70ล้านเพิ่นเลยไปต่อยายเลยว่าต่างทำบุญนำเนาะว่าซั้นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นเจดีย์
จ้า
เราก็เลยว่า ให้27ล้านระหว่างสิ
อ๋อ
ปู่เพิ่นก็ไปจ่ายเรียบร้อยแล้วเด้นาง
จ้ะ
เออ ปู่เพิ่นไปจ่ายเรียบร้อยเลย
แล้วตัวเน้นก็สิ27แม่นบ่
แม่น เอามีบุญบักคัก มันเป็นวันจันทร์เพิ่นสิบ่ออกรับแขกมื้อนั้นไปเพิ่นออกมา
อืม
เพิ่นออกมาเพิ่นออกมารับแขกเด้
คนก็ยังหลายคือเก่าแม่นบ่จ้ะ
หลายคือเก่า บัดนี้ไปมากะทายกว่าโอ๊ยดีตัวอีแม่เนาะมามื้อนี้ปกติเพิ่นบ่ออกมาเด้อมาทำบุญได้แต่ทำบุญซื่อๆก็เลยว่าเออ ก็เลยว่าโอ๊ยบุญมีแล้วมายามใดก็พ้อเพิ่น หมู่ไทกรุงเทพแฮ่งมาไกลแม่นบ่แฮ่งย้านบ่พ้อพากันไปแต่ดึกๆพู้นน่ะ พากันไปไหว้อยู่หั้นหมานไปยามใดก็หมาน
เนาะ
เออหมานเด้
ไปยามใดเพิ่นก็หมานแต่ว่าบ่ได้หลายเนาะ
สามรอบสี่รอบแล้วก็หมานนำเพิ่นไป
อา
ไปซื้อหมูกระทะกินพี่น้องเอ้ย
รวม อืม
งวดนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่า700กับ15สำหรับงวดนี้ เพิ่นว่า27ล้านเนาะแต่ว่านนทิยาเขียน270นะคะแล้วก็ตัดให้27
แม่น 27ล้าน
20 70แต่ว่าเน้นคือ27หน้านะ
แม่น
เน้น27เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ป้านคนอยู่หันสิบ่ถือหลายไปยังติเพิ่นว่า 700ล้านเนาะ
คิดว่า แม่น
700 ล้าน
70 ล้าน
70 ล้าน
70 ล้านแม่น
70ล้าน
คิดว่าถูก คิดว่าถูกเลยล่ะ
คนต้องถือหลายเนาะ 70ล้าน
แม่น ว่าผู้ใดก็คิดว่า70ล้านลดเหลือ27ล้านแหม
อื
มันก็มีแต่หลักศูนย์เนาะ
ม จ้ะ
27ก็2700อยู่แล้ว27 700อยู่แล้ว
อืม
นี่ล่ะสิเขาเจ้าสิซื้ออยู่ส่ำนี้ล่ะความหมาย 7
70ล้านกับ 700 27นี่ก็
แม่น 270
270 0ไปอีกคือเก่า
แม่น 2700 โอ้จนว่าพากันฟังเลขออกจนว่าจั่งใดเขาเจ้าก็ถือ
ค่ะ
ไปนำกันน่ะ
บัดอาบ่ได้แต่ข้างล่าง อืม
อยู่นี่เขาเจ้าบ่ขายให้เด้7007
มื้อใดสิไปใหม่บัดนี้00เพิ่นขายอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อแม่นบ่
แม่น <laughs> คิดว่าซื้อ7007บ่
อืม ใกล้ๆใกล้ๆเลขออกสิไปอีกบ่
เลยมาตามเนาะ
แล้วแต่เวลาแล้วแต่สะดวก
แล้วแต่โอกาสและจังหวะเอาเวลาที่สะดวก
แม่นแม่น แม่นเอาสะดวก ไป ห่างไปแน่เพราะว่าคนก็หลายเนาะเราไปก็ดี
จ้าจ้าแล้วแม่สายไปไส
แม่สายเพิ่นไป ขายของตลาดย่างตลาด
อืม
งานนั่นบุญกุ้มเขาใหญ่เพิ่น
อืม
บุญคูณลาน
เอานี่ไปขายบ่จ๊ะ
แม่นเอานี่ล่ะไปขาย
แม่นคืองานทาสเพิ่นก็เอาไปขายเอานี่ไปขาย
แม่น บุญคูณลานของเพิ่นน่ะเขาเอิ้นของย่างตลาดมีงาน6 มื้อ7มื้อ7คืน
จ้า
อืม
ขายของดีเพิ่นว่าเพิ่น ไปขายพุ่นละเดียวนี่
ใกล้ๆสงกรานต์จั่งสิแวะมาขายใหม่เนาะเพิ่นสิไปนำงานเนาะ
แม่น แม่นไปนำงานน่ะช่วงนี้คนอยู่นำงานหลาย คนไปขายอยู่นำงานงานพระธาตุนาดูนงานพระธาตุพนม
แม่น
งานกาชาดเดี๋ยวกาชาดกาฬสินธุ์เฮาก็สิเข้า
แม่น แม่น
บ่เห็นพ่อใหญ่เฮงเลย
เราบ่มาบ่มันสิ 3 เดือนแล้วบ่เรายาก
เอายากเรายาก
เออยากเนาะเพิ่นว่าแม่บ้านเพิ่นบ่สำบายบ่
ใกล้ จ้า ใกล้สิ3เดือนแล้ว
เออ
อ้าวสรุปแนวทางของอาดลนะคะอาดลงวดที่ผ่านมานี่ถือ 15นะคะเลข3 ตัวเพิ่นบ่ได้เอานะคะ
ชิมได้ค่ะ
เลขปูศิลานะคะสำหรับงวดนี้720ตัดให้27 270 270ตัดให้27 20 70ตัวที่เพิ่นเน้นเน้น27นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
บรรยากาศตลาดพี่น้องเอ้ย
นั่งเวลานั่งไหมนั่งนั่งเออ
<laughs>
คนแต่รายได้ เสาร์อาทิตย์
แม่ ธรรมดาบ่ค่อยมีคน
คนถือหลายบาท ถือผู้เดียวแม่ในตลาดถือผู้เดียว
เขาให้ เขาให้อยู่ว่าคือกายเป็นคุณเป็นแหลก
ว่าตลาดถือผู้เดียว
00บ่มี
เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าสิซื้อกัน70เนาะ
อืม
ซื้อ70กันถ้ากันมักเลข70บ่ค่ะ
แม่มันจะมาตามหลังหมูหวนเนี่ย
โอ้ยถูกไปหมดเลย แต่นี่สิบ่ได้นำเพิ่นนี่มันซื้อบ่ได้เออนี่แต่ว่าซื้อนำเพิ่นบ่ได้เด้ เพราะว่าไอ้ก่อยโทรไป
จะมาตามโค้ง
เขาก็คืนมา